นะคะให้เรียบร้อยนะคะนั่งชิดฝาเลยค่ะลูกนั่งชิดฝาเลยนะคะโอ้โหเก่งจังเลยสองห้องนี้เยี่ยมมากๆเลย เมื่อกี้คุณครูพี่นุ้ยว่าห้องนู้นเรียบร้อย เก่ง ห้องนี้ยังเก่งกว่าอีกโอ้โห นะคะ แบบนี้ ต้องให้รางวัลแล้วคุณครูพี่ป้อมนะคะเก่งมากเลยมาถึงนั่งเรียบร้อยเอาเด็กๆสวัสดีค่ะ และคุณครู คุณครูพี่นุ้ยและคุณครูพี่ ฐานนี้บอกก่อนเด็กๆเข้ามาเป็นห้อง สมุดแต่วันนี้คุณครูเสกให้เป็นห้องเกมการศึกษานะคะห้องเกมการศึกษาเด็กๆจะได้เล่นเกมการศึกษาวันนี้เราเรียกว่าเกมการศึกษาซึ่งเกมนะคะเดี๋ยวคุณครูพี่ป้อมนะคะคุณครูพี่ป้อมหยิบมาให้น้องดูหน่อยนะคะ ดูวิธีการเล่นนะคะเกมนี้เขาเรียกว่าเกมจับคู่ภาพที่มันเหมือนกันดูนะคะตรงนี้เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพแมว เพราะฉะนั้นอีกภาพหนึ่งมันจะต้องเป็นภาพอะไรคู่กัน แมวเหมือนกันเพราะเราเล่นเกมจับคู่ภาพที่มันเหมือนกัน นะคะทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยนะคะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะ2กลุ่มนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเล่นเกมแข่งกันใครต่อเสร็จก่อนกลุ่มไหนจับคู่ได้เสร็จก่อนนะคะให้เจดังๆเลยแล้วก็รับรางวัลที่คุณครูพี่ป้อมห้องนี้มีรางวัลให้เด็กๆทุกคนเลยนะคะใครอยากได้รางวัลบ้างยกมือขึ้นโอ้โห ต้องขับเคี่ยวกันแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลานะคะ ให้เด็กๆนับหนึ่งใครที่นับหนึ่งให้เดินไปหาคุณครูพี่ดี ใครที่นับสองให้เดินมาหาคุณครูพี่ ป้อม นะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวคุณครูพี่นุ้ยจะให้คุณครูพี่ป้อมกับคุณครูพี่ดีสาธิตให้เด็กๆดูก่อนว่าเกมจับคู่ภาพเหมือนเนี่ยเราเล่นกันยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณครูพี่ป้อมวางอุปกรณ์ก่อนนะคะเด็กๆนั่งลงเดี๋ยวเด็กๆจะได้เห็นทุกคนเลยค่ะเด็กๆนั่งก่อนนะคะ
ชุดเดียวใช่ไหม ดูพี่ป้อม
ดูนะคะเดี๋ยวพี่ดีกับพี่ป้อมจะสาธิตให้ดูก่อน นะคะ เด็กๆนั่งต่อเด็กๆเห็นเด็กๆเห็นค่ะเด็กๆเห็น สมมติว่าพี่ดีกับพี่ป้อมอยู่ทีมเดียวกันนะคะทีมเดียวกันนะ พี่ป้อมจับหนึ่งชิ้นพี่ป้อมวิ่งไปวางปุ๊บ พี่ป้อมก็วิ่งกลับมาแล้วคนที่สองต้องสังเกตพี่ป้อมด้วยว่าพี่ป้อมหยิบภาพอะไรไปเมื่อกี้พี่ป้อมหยิบภาพอะไรไปคะ เพราะฉะนั้นคนที่สองต้องหยิบภาพอะไรไปคะ ผีเสื้อไปวางชิดติดกันเลย นั่นแล้วได้หนึ่งคนพอคนที่สองหยิบภาพอะไรไปหยิบไปเลย หยิบไปให้เพื่อนดูก่อนแล้วก็วาง คนที่สองหาภาพใช่ไหม ใช่ไหมคะ ไม่ใช่วางหาใหม่ใช่ไหม ใช่วิ่งไปวาง เด็กๆเข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วเด็กๆยืนขึ้น ยืนขึ้นเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปหาคุณครูก่อนให้ครูพี่นุ้ยนับเองนะคะ เดี๋ยวหนึ่งไปหาพี่ดีหนึ่งสองไปหาพี่ป้อมสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งสองหนึ่ง เด็กๆอย่ามั่วเด็กๆอย่ามั่ว คนที่คุณครูพี่นุ้ยยังไม่นับถอยร่นมานี้ก่อนถอยร่นมาก่อนถอยร่นมาก่อน นี่ หนึ่งไปสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองตรงนี้สอง สองหนึ่งแฟรงกี้หนึ่ง สอง หนึ่ง สองหนึ่งสองหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง น้องควีนค่ะสองค่ะน้องควีนเป็นเลขสองนะคะ หนึ่ง สองน้องนายสองค่ะน้องนายมาต่อนี่ค่ะสองหนึ่งชาเกรสไปหาพี่ดีค่ะหนึ่งแล้วก็สองฝนหลวงสองแล้วก็หนึ่งชานนท์ไปหาพี่ป้อมเลยค่ะชานนท์ น้องฟิล์มไปหาพี่ดีน้องฟิล์มไปหาพี่ดีค่ะ เอมิลี่ไปหาพี่ป้อมค่ะน้องวิวไปหาพี่ดีค่ะ ลุกขึ้นค่ะสองคนนี้ค่ะ ลุกขึ้นค่ะน้องหลุยค่ะน้องหลุยค่ะน้องหลุยไปหาพี่ดีค่ะแล้วก็ น้องน้ำหอมอยู่กับพี่ป้อมนะคะ เด็กๆเข้าแถวนะคะ ยืนตามหลังกันใครไม่ตรงคอคนข้างหน้าเดี๋ยว งดเล่นเกมนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆพร้อมหรือยัง
อย่าเล่นอย่าเล่นลำโพง
เด็กๆยืนแถวเดียวนะคะแถวเดียวแล้วก็ยืนต่อหลังกันด้วย ทั้งหมดแถว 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 ทั้งหมดแถวทั้งหมดแถว ทั้งหมดแถว ตรงหันหน้าไปหาใครเอ่ยหาใครคะ หาพี่ป้อมหาพี่ดีนะคะอ้าวกลุ่มละกี่คนเนี่ย กลุ่มละกี่คนคะเด็กๆกลุ่มละ2 คนเหรอคะเด็กๆมองดูที่รอบๆมาเด็กๆมีกี่คนเนี่ยกลุ่มเด็กๆเนี่ย มีกี่คนคะ
เอาเท้าหรือเอาอะไร ไม่เอาเอาปาก เอาอะไรมาถูลูกเอาอะไรมาเขย่าลูก เอาอะไร นี่
กลุ่มพี่ดีกี่คนคะ
นอ เอานอแหลมๆนี่แหละ อีกลูก
โอ้ห้องนี้ไม่เก่งแล้วนะคะถ้ามาทะเลาะกัน
ไดโนเสาร์มันมีมือไหม ไม่มี แต่เท้า นอแหลม
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วนะคะดูให้ดีคนแรก คนแรกดูให้ดีนะคะ
ครูบอกว่า
เดี๋ยวหยิบไว้ก่อนพี่ป้อมให้สัญญาณด้วยเพลงค่ะจะมีเพลงด้วยนะคะ
มีหมดนะดูสิต้นไม้
คนที่สองดูไว้
ลูกโมโหรีบลุกขึ้นเลย
พร้อมหรือยังคะเด็กๆพร้อมแล้วฟังสัญญาณเพลง1 2 3ฟังสัญญาณเพลงนะคะเดี๋ยวไปวางเลย
กลุ่มหนึ่งวางด้านนู้นนะคะ กลุ่มพี่ดี
เอาเลยไปเลยไปวางเลยไปวางเลย
แมวหาแมวมาแล้ววิวแมวแมวหาแมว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 
วางแล้ววิ่งไปต่อหลังเลย
วิ่งต่อหลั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 ง หนูหยิบมาแล้วหนูหยิบมาแล้ว
วิวไปต่อหลังวิวมาหลัง
มามา
เอากลุ่มไหนเสร็จก่อนเยดังๆเลยนะคะกลุ่มไหนเสร็จก่อนเยดังๆเลยนะคะ กลุ่มไหนเสร็จก่อนเยดังๆเลย เสร็จหรือยังเสร็จหรือยังกลุ่มพี่ดีกลุ่มหนึ่งเสร็จหรือยังคะเย้ เย้ อ้าว เดี๋ยวกลุ่มเสร็จแล้วนั่งลงเดี๋ยวคุณครูจะให้รางวัลนะคะนั่งลงให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะให้รางวัลนะคะ เดี๋ยวรออีกกลุ่มหนึ่งเดี๋ยวรออีกกลุ่มหนึ่ง อ้าวนั่งลงค่ะนั่งลงเดี๋ยวคุณครูให้รางวัลลูกนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน เอาเสร็จเร็วเร็วเร็วเชียร์เพื่อนหน่อยเร็วลุกเพื่อนหน่อยเร็ว เร็วเร็วน้องก้าวเร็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 วน้องก้าวก้าววางเลย ก้าวหาเลยก้าววางเลยก้าวน้องก้าววางเลยค่ะน้องก้าววางเลยลูก หยิบไปเลยหนึ่งชิ้นไปต่อเลยค่ะน้องวิวไปต่อเลย ต่อเลยค่ะ เสร็จแล้วเก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้รางวัลนะคะ ตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งเด็กๆเล่นเป็นหรือยังคะ
แล้วเดินมองไป
เมื่อกี้คุณครูให้ทำอะไรคะเด็กๆเกมอะไรเอ่ยเกมอะไรคะ
พื้น
เกมอะไรเอ่ย จับคู่ภาพที่ จับคู่ภาพที่ โอ้ไม่ได้ยินเสียงเลยเมื่อกี้ห้องนู้นเสียงดังกว่านี้เลย
พื้นมีรัง
เล่นเกมจับคู่อะไรคะ ภาพอะไรคะ ภาพอะไรเอ่ย ฮะ ภาพสัตว์ที่มันเหมือน ถ้ามันไม่เหมือนกันนี้จับได้ไหม ไม่ได้ใครนั่งไม่เรียบร้อยอดรางวัลจากคุณครูพี่ป้อมใครนั่งก้นไม่ถึงพื้นอดรางวัล
เสียงดัง
อ้าวทุกคนหันหน้าหาครูพี่นุ้ยค่ะ น้องข้าวโอ๊ตน้องวิชวิชวิช
นี่รางวัลเตรียมไว้แล้วค่ะ